สวัสดีนี่คือช่องเกมTHAIวันนี้ได้เกมมาใหม่ชื่อเกม Plug and play ได้ยินมาว่าเป็นเกมที่เหี้ยมากๆเลยล่ะ มาลองเล่นกันดูว่าจะเป็นเยี่ยงไร สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ นี่คือนิ้วชี้มันกำลังจะทำอะไรกันน่าตื่นเต้นจริงๆ อะไรของเมืองเนี่ยโอ้ไม่ก่อย จะไปไหนนะไอ้อืมอืมเออเออเออตัวอะไรเนี่ย สงสัยจริงๆเองกำลังวิ่งหาอะไรอยู่ วิ่ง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 หาพ่อเมืองหรือเปล่านะ เกมนี้โคตรลึกซึ้งเลยสงสัยเล่นจบข้าคงจะตรัสรู้พอดี อ้าวแตะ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 กันเข้าไป เมืองจะแตะจนสุดเลยเหรอ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กรูชักจะไม่ไหวกับเมืองแล้วนะ กดจิ้มเสียบทั้งเกมกรูละปวดหัวจริงๆ เสียบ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 เลยจึกอา ปวดขี้ก็ไปเข้าห้องน้ำสิฟะ อุบาทจริงๆอัปรีที่สุด ไปตามหาขี้ไปไปไปบักหรอกคงโคย ไปตามหาขี้ไปไปไปบักหรอกคงโคย เอ็งจะหยิบขี้มาใส่หัวทำไมหรือว่าเอ็งเป็นกระสือหะบักหรอกคงโคย โอ้ยใหญ่บ่ไหวแล้วห้ากกกกกกสิแตกแล้วปวดหัวตึบเลยเร่งไปหน่อยหน่อยรีบเล่นรีบจบ ใครแหน่ใครแหน่ใกล้จบแล้วมั้งนี้ กรูชักจะไม่ไหวกับเมืองแล้วนะ อะไรของเมืองเนี่ยโอ้ไมก่อย เย้เย้สงสัยใกล้จะจบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยปล่อยสิเฟ้ยเดี๋ยวแม่ปัดเหนียวเยี่ยวเหลืองเลยนิ อายานี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ไมก่อย สาบานว่ากรูจะไม่เล่นเกมนี้อีกตลอดชีวิต ลาก่อนนะทุกคน